ไทยนิยมวันนี้พบกับวงแบนดอนสาวสุดแปลกใหม่ในวงการเพลงไทย ที่มาจากการผสมผสานวงไอดอลและวงดนตรีไว้ด้วยกัน พร้อมฟังเพลงซิงเกิลใหม่กับพวกเธอ วง Dead Cat ช่วงเพลงดังข้ามเวลาพบกับชายคนนี้อีกครั้ง ที่จะมาประทับเสียงร้องอันอบอุ่นให้ตรึงใจ ในเพลงรักสุดโรแมนติก คุณนพพรชำนิ และตอนนี้ขอเสียงปรบมือให้กับซอฟต์พาวเวอร์ไทยที่ดังไกลถึงต่างแดน กับหญิงสาวคนนี้ผู้เป็นเงาเสียงของนักร้องจีนในตำนาน เติ้งลี่จวิน ที่ทำให้ชาวจีนตื่นตะลึงมาแล้วในรายการประกวดร้องเพลงชื่อดัง และกำลังจะได้รับเกียรติขึ้นคอนเสิร์ตโฮโลแกรมกับนักร้องดังอีกมากมาย ในวันที่ สิบสอง สิงหาคมนี้ และนี่คือ อิงค์ชิสาวิเศษกุล
我没忘记你，忘记我，连名字你都说错，证明你一切都是在骗我。看今天你怎么说？你说过两天来看我，一等就是一年多，三百六十五个日子不好过，你心里根本没有我，把我的爱情还给我。我没忘记你，忘记我，连名字你都说错，证明你一切都是在骗我。看今天你怎么说？你说过两天来看我，一等就是一年多，三百六十五个日子不好过，你心里根本没有我，把我的爱情还给我。你说过两天来看我，一等就是一年多，三百六十五个日子不好过，你心里根本没有我，把我的爱情还给我，看今天你怎么说。
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการไทยนิยมผมวิบูลย์ลีรัตนจรครับสวัสดีครับ
และผมจิ๊บวสุแสงสิงแก้วครับสวัสดีครับ
ครับผมและขอต้อนรับคุณอิงชิสาวิเศษกุลครับผมขอบคุณมากๆครับ
สวัสดีค่ะ
สุดยอดเลยอยากจะเรียกว่าเติ้งลี่จินเมืองไทย
สวัสดีค่ะ
เขาเป็นอย่างนั้นจริงๆและจริงๆตอนนี้ต้องถือว่าเป็นเติ้งลี่จินของแฟนๆทั่วโลกมากกว่า
โอ้โห ใช่ครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ผมจะบอกคุณผู้ชมว่าไทยนิยมเราเปิดรายการมาด้วยบทเพลงจีนที่ดังมากๆถ้าทุกคนรู้จักเติ้งลี่จินซึ่งถือว่าเป็นศิลปินนักร้องชาวจีนที่คนไทยรู้จักเยอะมากที่สุดคนหนึ่งนะครับบทเพลงเมื่อสักครู่นี้จะคุ้นหูคุณผู้ชมอาจจะสงสัยว่าเอ๊ะทำไมวันนี้เราเปิดเพลงจีนขึ้นมาในรายการไทยนิยม ด้วยเหตุผลเดียวเลย ก็คือคนไทยคนนี้เป็นผู้ขับร้องและคนไทยคนนี้นำชื่อเสียงความเป็นนักร้องที่มากความสามารถให้คนจีนได้รู้จักเพราะเธอชนะการประกวด The Voice of China Season สี่
ครับ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
นำบทเพลงนี้แหละ ไปร้องให้คนจีนฟัง
ค่ะ
ครับและต้องบอกว่ามีแฟนคลับมากมายอย่างเหลือเชื่อเลย
ค่ะ
ครับ
อยู่ในประเทศจีนนะครับไปแสดงคอนเสิร์ตทีนี่เดินสายกันเป็นหลายสิบรอบ แล้วก็แต่ละรอบนี่มีแฟนเพลงชาวจีนนะครับหลั่งไหลเข้ามาชื่นชมความสามารถแล้วก็จิตวิญญาณของเติ้งลี่จินที่อยู่ในตัวของน้องอิงเนี่ยโอ้โหอย่างอุ่นหนาฝาคั่งจริงๆครับ
นี่คุณดูอยากดูในภาพนี่สิคุณจิ๊บ ดูในภาพนี่คือคอนเสิร์ตที่มีคนหลายพันคนเป็น
ค่ะ
จากทั่วโลกแหละแต่ส่วนใหญ่เป็นคนจีน
ค่ะ ใช่จะเป็นคนจีน
ที่ชอบบทเพลงเติ้งลี่จิน
ใช่ค่ะ
จริงๆมาถึงวันนี้แสดงคอนเสิร์ตที่ร้องเพลงเติ้งลี่จินที่แบบมีคนดูเยอะที่สุดกี่พันคน
อ๋อ ถ้าเป็นคอนเสิร์ตของตัวเองประมาณ ส สามพันห้า
โอ้โ
ถึงสี่พันไม่
อ่า
ห
ไม่ได้จัดใหญ่มากเท่า
นะครับ
ครับ
ไหร่
ผมมีโอกาสได้รู้จักน้องอิงและรู้จักอีกท่านหนึ่งคือคุณบอยโกสิยพงษ์ที่ว่าคุณผู้ชมก็คงรู้จักเหมือนกันคุณบอยก็ชอบในความสามารถน้องอิง
อืม
อืม
น้องอิงไม่ใช่เพียงแค่ร้องเก่งนะเธอยังสามารถที่จะ
ครับ
เขียนเป็นบทเพลงจีนมาอย่างล่าสุดมีเพลงพี่บอยน้องอิงเขียนเป็นภาษาจีน
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ กำลังอยู่ระหว่างการทำแต่วันนี้
อืม
สุดยอด
ขออนุญาตได้น้องอิงได้
ค่ะ
ร้องให้ฟังนิดหน่อยได้ไหมฮะเป็นภาษาจีนที่น้องอิงเขียน
อ๋อได้ค่ะได้ค่ะ
อ่า
คือบทเพลงที่มีชื่อว่า
จำ
สักวันหนึ่ง
อ่าเป็นเพลงสักวันหนึ่ง
สักวันหนึ่ง
สักวันหนึ่งของพี่
เรารู้จักอยู่แล้ว
เป็นเป็น
แต่คุณไม่มีทางเคยได้ยินเป็นภาษาจีน
พี่บอย
ไม่เคยอยากฟังจะแย่
เพราะน้องอิง เป็นคนเขียนลองฟังดูครับ
ครับ
โอเค 情深来，心爱人，他时常爱你，我爱你，但我不能向你倾诉心中的那些话。
รอฟังเลยฮะรอฟังเลยเพราะมาก
โอ้ นี่ขนาดร้องสด
ค่ะ
น้ำเสียงคุณแบบดีมาก
ค่ะขอบคุณค่ะ
ขนาดร้องไม่มีดนตรี
ดีมาก
นะแล้วความหมายนี่ถอดความมาจากสักวันหนึ่งของพี่บอยเลยหรือเปล่า
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
อ๋อคำว่าสักวันหนึ่งภาษาจีนจะพูดว่าอะไร
ต้อง 总有一天
จงโย
อืม
有一天
อีเทียน
ค่ะ
ครับผม
อ่าโอเค
เวลาคุณพูดภาษาจีนผมฟังเหมือนคุณเอลวิสพูดภาษาจีนมาก
อ๋อใช
คือ
มี่สำเนียงเป็นฝรั่งนิดหน่อย
คือคือเผอิญแบบลูกคอมันมันติดมาตั้งแต่ตอนร้องเพลงเอลวิสอะครับมันแกะไม่ออกก็ที
ครับแต่วันนี้ขอบคุณมากอิงที่ทำให้ผมมีโอกาสได้ฟังบทเพลงเพราะๆและผมเชื่อว่าคุณแม่ผมจะดูอยู่ทางบ้านจะปลื้มในความสามารถคุณมากๆโดยเฉพาะแฟนๆของราชินีอย่างที่คุณจิ๊บบอกใครที่เป็นแฟนของเติ้งลี่จินวันนี้คงภูมิใจในความสามารถของคนไทยของเราวันนี้น้องอิงชิสาวิเศษคุณครับขอบคุณอิง
ครับ ครับ
ค่ะขอบคุณมาก
มากๆเลยครับ
คุณครับ
ค่ะขอบคุณ
ขอบคุณมากครับ
รอฟังจงโยอีเทียน
ค่ะ
เราพักโฆษณากันตรงนี้สักครู่เดียวเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาในช่วงสำคัญของรายการช่วงนี้เรานำบทเพลงที่เคยโด่งดังในอดีตกลับมาให้คุณผู้ชมได้ฟังกันอีกครั้งหนึ่งในช่วงของ
เพลงดังข้ามเวลา
สักครู่หลังโฆษณาครับ
สุดที่รักเอ่ย คำนี้ผมไม่เคย จะเอ่ยกับใคร เพื่อคุณผมจึงมอบให้ ทั้งใจและวิญญาณรักที่ซื่อตรง
จบไปแล้วสำหรับกิจกรรมคอนเสิร์ตไทยนิยมเพลงเพื่อชีวิต เพื่อหาอุปกรณ์เครื่องดนตรีให้กับโรงเรียนที่ขาดแคลนในต่างจังหวัด ได้เต็มอิ่มกับตำนานเพลงเพื่อชีวิตวงคาราบาวและปูพงษ์สิทธิ์คัมภีร์ เมื่อวันเสาร์ที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคมที่ Live House Search Studio หน้าปากซอยรามคำแหง แปดสิบเอ็ด
ก็ได้คุยกับน้องอาร์ม ก็แปลกมากเออเดี๋ยววันหลังค่อยขอมาศึกษา ว่าเขาทำ อะไรกันที่นี่ ว่าน่าจะมีประโยชน์มากนะครับ น่าจะมีประโยชน์ทำให้คนรุ่นใหม่ได้มีพื้นที่ นะครับที่จะแจ้งเกิดได้ เป็นไอเดียที่น่าสนใจมากนะครับวันหลังผมจะมามาขอความปรึกษาจากอาร์มนะครับ
สำหรับกิจกรรมคอนเสิร์ตไทยนิยมเพลงเพื่อชีวิต ซึ่งต้องขอบคุณผู้สนับสนุนสิงห์คอร์ปอเรชั่น บริษัท ที แอนด์ บี Media Global จำกัด และผลิตภัณฑ์เสริมอาหารโคโลชัว ทั้งนี้โรงเรียนที่มีชมรมดนตรีหรือวงโยธวาทิตที่ตั้งชมรมเกิน สาม ปี และมีความประสงค์ขอรับการสนับสนุนเครื่องดนตรี สามารถติดต่อเข้ามาที่ที่อยู่รายการไทยนิยม หรือ Facebook Fanpage Search Studio ได้ตามที่ขึ้นอยู่ที่หน้าจอนี้ โดยจะปิดกิจกรรมนี้ในวันอาทิตย์ที่ หก สิงหาคม โรงเรียนไหนสนใจสามารถติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ
ขอบคุณโครงการ โครชัว Support นะครับที่ทำให้เราเปิดโอกาสให้กับนักดนตรีนะครับที่มาจากต่างจังหวัดเนี่ยมาเดินทางมาเนี่ยมาดูของจริงนักดนตรีของจริงรวมถึงสถานที่ที่ดีๆนะครับรับรองได้ว่าพวกเรากลับไปเนี่ยทั้งตัวผมเองและตัวนักศึกษาเองเนี่ยได้รับแรงบันดาลใจแน่นอนและอยากฝากให้เยาวชนทั่วประเทศนะครับติดตามโครงการนี้ด้วยเพราะเป็นโครงการสำหรับเยาวชนคนดนตรีตัวจริงด้วยนะครับขอบคุณครับ
โคโลชัว มิตซูบิชิ เอ็กซ์แพนเดอร์ ครอส สถานีบริการน้ำมัน พี ที